หวัดดีควาย
<laughs> นี่ล่ะ
อ่ะ มื้อนี้เอายังไง หลังจาก
แต่ว่าพี่อ่อนบ่ได้อิหยังมากมายดอก
ห่างหายกันไปนาน ในการที่เฮ็ดคลิปลงนะครับ ผมได้สิเฮ็ดแนวกินให้น้องชายกินนี่ ซึ่งเดินทางมาจากเมืองกาฬสินธุ์ ดินแดนน้ำซุ่มนะครับ นี่นะครับ ก็จะเฮ็ดกับข้าวให้มันกิน เพราะว่ามันหิวข้าว บักท้องสิมาแล้ว มันสิตีปากข่อยก่อน อ่ะครับ เมนูมื้อนี้ก็คือ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย เมนูมื้อนี้สิเฮ็ดหยัง อ่ะ ผัดเผ็ดกบนะครับ วัตถุดิบของเราก็คือกะพริก ข่า ตะไคร้ ตำใส่เข้าไปแล้ว นี่ เตรียมไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็กบ กบก็ฟักเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่สิใส่แล้ว ผงชูรส เครื่องปรุงรสนะครับ อ่ะ รอรับชมตอนต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวดังไฟก่อน เอาละครับ คนที่ก่อไฟ ผมก็ไปนำตัวมาจากในป่าพุ้นนะครับ คนป่านะครับ นำตัวเข้ามา เพื่อที่สิมาก่อไฟ สิผัดเผ็ดกบนะครับ
แม่น 4 ปีที่แล้วไปเป็นทาร์ซัน
นี่แหละครับ ทาร์ซัน ผมนำตัวออกมาจากในป่าเลย นี่แหละครับ ทาร์ซัน
มันหลายเด้ มันต้องค่อยไปติดจ่อยไปที่นี่
ครับ สว่าจะได้โตมานะครับ นำหายากเย็นเสียเหลือเกิน เอา เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เอากระทะมาวางพร้อมที่สิผัดเลยละกันนะครับ นะครับ ตอนต่อไปตั้งกระทะแล้วนะครับ เห็นกระทะให้มันแห้งๆ อ่ะ หมุนกระทะจักหน่อย สะเด็ดน้ำ พร้อมที่สิบรรเลงแล้วนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอเสียงเพลงจักหน่อยนะครับ ให้มันบิวบรรยากาศจักหน่อย โอเคแล้วครับ หักฟืนไหมสอน หักฟืนหน่อยมา ลุลีครับ จุดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวครับ ก่อนอื่นเชฟขอบรรเลงก่อน บักกางปีกก่อนครับ กระทะร้อนแล้วนะครับ กระทะร้อนๆ เราน้ำมันใส่ไปนะ น้ำมันร้อนๆเรา เตรียมตัวเครื่องปรุงลงนะครับ นะครับ กระทะร้อนแล้วนะครับ นี่ขั้นตอนต่อไปเราเอาเครื่องปรุงลง เนี่ยนะ วู้ สวยนะครับ เอานำกบไปลงนะครับ ว้าบ เอา คนได้เพื่อน คน คน คน
กูให้กูคนอีกอะ
เออ ว้าบ เป็นไง
แล้วก็มาทำไม
ไปวัดเดี๋ยวมาส่ง มึงซ่าเนาะ บักทองมาแล้ว
คนบ้าสิกูฆ่านั่นอยู่
คนหิว
ฆ่าพวกเขาไปเพื่อนเล็กอีก
คนหิวเด้ บ่แม่นหมาหิว หมาหิวเลียหำกันแล้วเด้ พี่น้องมาหยังอ่ะพี่น้อง มาจับยุงบ่ บ่มีดอก ไปจับกินมาแล้วยุงอ่ะ
ไอ้วัน ไอ้วัน
ฮะ เออ โอนไป โอนไป นะครับ มันจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาล่ำลากันเลยแล้วกัน บ่ต้องเว้าดู เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย